ก็สวัสดีกันด้วยครับคาถาใหม่ครับผม โอ้โห โคตรเท่เลยคาถายังใช้ไม่ได้นะ เนื่องจากยังฉลาดไม่พอ <laughs> เพราะงั้นเราจะเก็บไว้ก่อน โอ้โห ได้เวทมาใหม่เหมือนกัน แล้วก็มีพวก เครื่องรางอะไรอย่างเงี้ย นี่เครื่องรางไล่ไว เราจะเดินขึ้นบนนี้ไปจนไปถึงห้องบอสเลยนะครับผม อ๋อนี่ผมกดชิปเพื่อวิ่งเหรอเนี่ย โอ้ my god สู้เลยแล้วกัน เขาไม่น่าไหวเรากับเอ้ยหลบเกือบไม่ทัน อะไร หลังรูปปั้นเหรอ นี่กระทืบเลย หมดอะดิควักมาไม่มี อุ้ยโอ้โหหลบ เก่งจัด ยิงรัวๆกันไปเลยครับพี่น้อง ยิงอีก อะไรแล้ว ดีนะมีไล่ไว ชิบหายเขาไล่เวทได้ด้วย ตายไปสิ เพื่อ ได้โล่มา อัศวินคาเรีย เสียดายมากเลยอะตอนที่ไปปราสาทสตอมวิลผมใช้ทางลัดใช่ไหม ผมน่าจะเดินไปตรงโบสถ์ก่อน เพราะว่าตรงโบสถ์เขามีอีกหนึ่งตัวละครน่ะ ชื่ออะไรไม่รู้อะแต่เขาสามารถสอน พวกคาถาได้ด้วย ถ้าจำไม่ผิดนะ โอ้เสียดายมาก เราใช้ทางลัดไง จะพอปะวะเนี่ย ขวดยาแค่นี้เลนาร่าไหวปะ น่าจะไหว โอ้โห พลังเวทไม่น่าพอว่ะ ผมไปรีก่อนแล้วกัน ไม่รู้ว่าจะสู้ยังไงเหมือนกัน แต่ผมว่าน่าจะไหวอยู่แล้ว ไป ขอแค่เพียงซัมมอนนะ ยังไงก็ไหว
Hush, little Calva. I'll soon birth thee anew, a sweeting fresh and pure.
ลุย แต่เราจะไล่กระทืบ ตัวที่ร้องเพลงก่อน ได้ เฟส2 อ้าว ไอเด็กล่วงลงมา ไม่ใช่หมายถึงมึง โอ้โห บอกให้ เดี๋ยวจะเชื่อ แล้วโดนทีเดียวตายด้วยนะแชนเดเลียเนี่ย บอสตัวนี้มันเคยยากขนาดนี้หรอวะ ไม่เข้าใจเลย โอ้โห แม่งกระตุกมาก ทำไมกระตุกจังเลยอ่ะ อันนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ เหตุผล โอเค ล่วงไป สวยมาก น้องหมา โอ้ ไอ้นี่ก็เผาจังเลย เคลียร์ทางให้หน่อยน้องหมา โอเค ไล่ ไล่เข้าไป ไล่เข้าไปอีก เดี๋ยวน้องหมาใจเย็น เดี๋ยวฟันไม่โดน อยู่ไหนอะอีกคน เหมือนอยู่หลังนี้ น้องหมากัด สวยมาก โอ้ น้องหมาผมดีจัด ล่วงลงมา เอ้ย เดี๋ยวล็อกเป้า เอ้า เชี่ย โอ้ กูโคตรเซ็งเลยระบบล็อกเป้า โอ้ โอ้ กระตุกชิบเป่ง โอ้ย ชิบหาย นี่ก็ยิงกูจังเลย โอ้โห เหลือจะเกื้อน ลายเวทเข้าไป ดื่ม โอ้ต้องอีกรอบเลยเนี่ย อีกรอบก็อีกรอบ โอ้ หลังอันนี้ตัวนึงเหรอ เหมือนได้ยิน ขาดอีกคนอะอยู่ไหน อยู่นู่น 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 โอ้โห กดกิ้งแล้วนะ ไม่อยากจะโดดกูอีก โอ้ โห โอเค
Ah, my beloved, have no fear. I will hold thee. Patience. Ye will be countless born, forever and ever.
Upon my name as Ranni the Witch. Mother's rich slumber shall not be disturbed by thee. Foul trespasser. Send word far and wide. Of the last queen of Caria, Rennala of the full moon. And the majesty of the night she conjureth.
แบบลุยซุยเลย เตรียมหลบ โอเค เหตุการณ์ดีมาก ประเด็นเรากิ้งมาสัก3ทีน่าจะพ้นแล้วนะ โอ้เอาอีกแล้ว จะไล่เวท ตอนนี้เราต้องกะจังหวะตอนที่มันจะระเบิดออกมาพอดี โอเค โดนอยู่ เฮ้ย ชิบหาย ชิบหาย แม่ง เราไล่นานน่ะ มันไล่ไวกว่าเยอะเลยอะ เฮ้ย ชิป 2ทีแล้วก็ยิง ยิงได้2ที น้องหมาลุมกัดอยู่ สวยมาก ไปขัดมัน น้องหมา อันนี้เราไกลจากบอสเกินไปละ เราต้องไปใกล้ๆหน่อย โอเค มันไล่ไวมากเลยอะ ผมว่าแม่งยากอะ เอาอีกแล้ว ยิงกูอีกแล้ว โอเค ยิงแบบหัวกดนะเมื่อกี้ โอเค ล้ม ต้องมีสะดุดสะดุดสะดัดบ้างแหละ เอาอีกแล้ว ยิงอีกแล้ว โอ้ย สวยมาก น้องหมา กัดไว้ กัดไว้ โอ้ย เดี๋ยว
Born giant.
โห แม่ง ไปล็อกเป้าตัวนู้นอีก สวยสวย เซ็งเซ็งเลย เซ็งเลย จังหวะนี้มันล่วงมา สวย น่าจะไล่ได้อีกที เฮ้ย เดี๋ยวมันไล่คาถาอะไรอะ มองไม่เห็น เมื่อกี้แม่งคิดว่าจะเกือบตายซะละ มันไล่คาถาหลังดวงจันทร์เมื่อกี้ จงพักผ่อนเสียเถิดในคืนนี้น่ะ โอ้โห มหาลูน ไปไหนมากันหรือ เด็กดีทั้งหลายของข้า อย่าได้หลบซ่อนเลยจงออกมาเสีย หนังสือและแสงไฟมีล้นเหลือเลย จงออกมาเถอะ แม่หนังสือมีล้นเหลือนี่เชื่อเลยนะ จะคืนสู่สารกำเนิดอีกครา ไม่บอกก็เชื่ออยู่แล้วว่าหนังสือมีล้นเหลือ ปาใส่หัวจังเลย ผมอัพ ฉลาดอีกดีกว่า สัก30แล้วก็อัพเลือดเยอะๆเลย โอเค เดี๋ยวเราจะไปต่อนะ ไปเรื่อยๆนะ ผมอยากอัพน้องหมาผมให้เต็มแล้วสิ ค่อนข้างดีนะ ถ้าเขาแบบ โอ้โห นี่ก็ยิงจังเลย เราจะยังไม่สนนะ พวกข้างทางพวกนี้ มันมีกล่องให้เก็บด้วยแหละที่นี่ แต่ผมยังไม่สน ตรงนี้ก็เป็นดาบอินหรือเปล่า ถ้าจะไม่ผิด ในรถลากเนี่ย น่าจะใช่นะ โอเค ตรงนี้จะมีพอนะ แวะมาจุด สักหน่อย แล้วด้านหน้าก็จะ มีแผนที่ด้วย ไปตามทางเรื่อยๆเลย เราจะไปยังที่นี่นะ เพื่อที่จะได้กำจัดบอสตรงนี้ แล้วก็จะได้มาหาเลนนี่ได้สักที หลังจากที่ตามหามาอย่างยาวนาน <laughs> ตรงนี้ก็จะ เป็นร่องหน ก็ออกมาได้ จุดพรเลย โอเค จะมาคุยกับคุณยาย เจ้านี่ไม่เบาเลยนี่นะ ที่ผ่านมาข้าเคยเห็นมหารูนสองอันอยู่ด้วยกันเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเอง ดูเถิด ท่านองคุลีตื่นเต้นมากเลยอ่ะ ผู้มัวหมองเอ๋ย เจ้าทำได้ดีมาก พระมหาประสงค์ต้องกินดีเป็นแน่ เจ้ามีคุณสมบัติจะขึ้นเป็นเอลเดนลอร์ด ผู้มัวหมองเอ๋ย จงมุ่งหน้าไปยังพฤกษาทอง แล้วเข้าเฝ้าราชินีมาริกาเถิด เพื่อที่จะขึ้นเป็นราชาแห่งเอลเดน และฟื้นฟูบัญญัติทอง ท่านทวีองคุลีคาดหวัง อุ๊ย นิ้วขยับ ไม่ได้ด้อย โอ้ย รับนี่ไปสิ ของขวัญเล็กน้อยๆจากข้า ถุงเครื่องราง เอาละ เจ้าไปได้แล้ว เจ้าจะเป็นเอลเดน ลอร์ดเป็นแน่แท้ กลับมามีอะไรหรือ ข้าจะมารับความทรงจำแหละ ของร้อยกิ่ง ไม่ตรงสายอะดิ อันนี้สายศรัทธา ยังไม่สดนะดิ ผมเอานี่ก่อนเลย คาถาแม่ง70เลยเหรอ เวทอันนี้ก็พอกันเลย ฉลาดบีเหรอ เสริมคาถาแบบจันเพนนะ งั้นเราเอานี่มาก่อน คาถามาก่อน แล้วค่อยไปคัดลอก รับเครื่องป้องกันวีรชน อยากได้อะ เอาหมวกมาก่อนแล้วกัน เอาหมวกมาก่อน มันแลกเป็นรูนไม่ได้เหรอ ทำไมเหมือนจำได้ว่าแลกเป็นรูนได้วะ โอเค มาคุยกับอิจิกัน
Well,
โอ้ ท่านผู้มาเยือนงั้นหรือ
look at you.
หาได้ยากเลยนะเนี่ย
We don't receive many visitors.
ที่จะ มีแขกมาเยือนในที่แบบเนี้ย
I presume you are tarnished?
ดูแล้วน่าจะเป็นผู้มัวหมองใช่หรือเปล่า เดี๋ยวมองออก ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
What brings you here? Oh, pardon me.
โอ้ ต้องขออภัยด้วย
It's hardly my place to ask, is it?
เสียมารยาท จริงที่ถามอะไรแบบนั้นไป
I am E.G.,
ข้าชื่ออิจิ ครั้งหนึ่งเคยเป็นช่างตีเ
a blacksmith who once served the Carian royals, an old codger who refuses to retire his rusty hammer.
หล็กรับใช้ราชวงศ์คาเลียน่ะ แล้วข้าก็ไม่ยอมให้ ฝีมือขึ้นสนิมหรอก นะ
So here I am,
เลยแอบมาทำงานตีเหล็กอยู่ในที่แบบนี้ไง
still quietly plying my trade
ล่ะ ไม่แอบนะอย่าง เงี้ย
on this spot.
อยู่กลางแจ้งขนาด นี้
Perhaps you'd like a display?
ถ้าไม่รังเกียจแล้วก็
These bones are old,
ลองพิสูจน์ก็ได้นะ ว่าฝีมือตาเฒ่าคนเนี้ย
but still able.
มันโหดขนาดไหนอ่ะ โหขนาดนั้นเลยลุง มีหินแร่ให้ซื้อนะ ระวังตัวด้วยล่ะ
Oh, watch out there.
โอ้โห ระวังตัวด้วย นะ
When I'm absorbed in my smithing, I lose sight of all else.
ในระหว่าง ที่จดจ่ออยู่กับงานตีเหล็ก ข้าจะมองไม่เห็นสิ่ง รอบข้างน่ะ
If you come too close, I'm apt to cause you harm.
อย่าเข้ามาใกล้นักล่ะ ข้าอาจจะ ทำให้เจ้าบาดเจ็บก็ได้
I am, after all,
เทียบกับผู้มัวหมอง
terribly large compared to you, Tarnished.
แล้ว ข้าตัวใหญ่กว่ามากเลยเนี่ย
You don't know how hard it is not to break anything while I work.
จง ระวัง ไม่ให้มีอะไร อะไร มันพังง่าย มันยากกว่าที่คิดนะ
Brave Tarnished.
ท่านผู้มัวหมองเอ๋ย ข้าขอเตือนไว้อย่างนะ
A word of warning. This territory once belonged to the Carian royal family.
ที่นี่เคยเป็นดินแดนของ ราชวงศ์คาเลีย ข้างหน้าคือปราสาทที่ราชวงศ์เคย
Their manor lies not far beyond this point.
พำนัก อาศัยมาก่อนน่ะ
When the Raya Lucaria Academy turned on the Carians, the Knights of the Cuckoo descended on this tract.
ตอนที่ มหาวิทยาลัยเลยา ราชวงศ์ เหล่านักรบ นก กาเหว่า
After leveling it,
พวกเขา ทำลายมันแล้วลุกคืบไปยังที่ปราสาท
they carried on to the manor. The Carians were taken off guard,
แม้จะโดนโจมตีสายฟ้าแลบ
but their strength had not waned, and they repelled the Knights' onslaught
แต่พลังของ ราชวงศ์คาเลียก็ยังแข็งแกร่ง เหล่านักรบจึงล่าถอยไป
by conjuring an enchanted snare that remains potent to this day.
แต่กับดักคาถา ที่น่าสะพรึงกลัว ถูกใช้ไปแล้ว
That is why I say, Tarnished,
เพราะฉะนั้นท่านมัว หมองอย่าเข้าไปใกล้ปราสาทนั่นเชียวล่ะ
don't go near the manor unless you wish to lie with the corpses of the heedless Knights of the Cuckoo.
เจ้าคงไม่อยาก ลงหลุมร่วมกับบรรดาเหล่ากาเหว่าผู้โง่เขลาสินะ โอเค เขาบอกคำเตือนเรา ซึ่งมันก็เป็นคำเตือนที่ดีเลย เราต้องระวังไง นั่นไง มาละ โอเค อย่าไปสนใจพวกมือเลย มันแพ้ไฟพวกเนี้ย ใช้เวท ถ้าใช้เวทแบบนี้มันเสียเวลา รอเรามีของไฟก่อน เดี๋ยวผมมาไล่เก็บเอาทีหลัง เช่นเคยครับ <laughs> เดี๋ยวพวกนี้ผมไล่เก็บเอาทีหลังเอา เราจะเดินไปแบบ โอเค เราจะมาคุยกับคนนี้ ท่านเลนนี่ พวกข้ารอท่านมานานเหลือเกิน หวังเพียงให้ราชวงศ์ของท่านกลับมาเกรียงไกรดังเดิมอีกครั้ง ให้แสงนวลแห่งจันทร์เพ็ญส่องสว่างเหนือคาเรียด้วยเถิด โอเค อันนี้ก็มีแบบล็อก เป็นตัวละครที่พูดถึงเรนนี่ ผมว่า เดี๋ยวถ้าถึงอันนี้แล้ว ผมว่าต้องไป ยังไงเราก็ต้องไปปราบลาดานนี่หว่า ถ้าจะเล่น quest เรนนี่ แล้วเราจะไปต่อ quest มิลลิเซนตรงนั้นน่าจะได้อยู่นะ น่าสนใจ โอเค อย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องอนาคตเลย เราตอนนี้ให้รอดก่อน น้องหมา อันนี้มันไล่ โอ้โห แรงแรงแรงอยู่ โดดไปหน่อยเดียวก็แรง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง โอ้โห หมาล้มเลย ทารุณกรรมสัตว์จัด โอ้ยหมอนี่ ดื่มก่อน โอ้โอ้โอ้แรง แรงเกิน แรงเกินต้านว่ะ มา แรงจัด แรงจัดเลย น้องหมาสวยมาก เราแบบโคตร คอมมิวนิเคชันกัน อะไรเนี่ย พูดอะไรเนี่ย โอ้ล้ม ล้ม ลุยเลยลูก ล้มแล้วก็ต้องซ้ำเลยลูก โอ้แม่ง เอาแล้วไงล่ะ หลบได้เว้ย รู้ทันหรอกนะ เคยเจอมาก่อนนะ ตายซะ เรียบร้อย เจอไล่เวท แห่งแสงสว่างไปเนี่ย หู อันนี้สนเลย อันนี้สนเลย ใช้เท่าไหร่อ่ะ ผมจะรีบอัพ ผมจะรีบอัพฉลาด ใช้เท่าไหร่วะ โอ้วะ ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกมันจะชาร์จได้ โอ้โห ใช้ได้แล้วด้วย เอามาแทนเวทส่องสว่างแล้วดีกว่า มา แต่เวทส่องสว่างดีมากเลยนะ ถ้าลงถ้ำอ่ะ คือแบบ โอเค เราค่อยเปลี่ยนตอนลงถ้ำแล้วกัน หรือไม่เราก็ไปแก้ปัญหาโดยการที่ไปเก็บหินความทรงจำ จะได้เพิ่มช่องอีก ไหนลองดู เอ้ย ปิว ชาร์จได้ปะ ถ้าจำไม่ผิด น่าจะชาร์จได้ 1 ขั้น1 อ๋อ ชาร์จได้1ที โอ้โห ดีดีดีจัดเลยเราเตรียมตัวไปหาเลนนี่ได้ละ เราจะถึงแล้ว หลังจากที่ตามหามาเนิ่นนาน My God ตามหามานานมาก2 part อะ part นี้เป็น part ที่3โอ้โหนานจัด นานตรงไหน โอเค ไป แต่ เราต้องตัดแบบเท่ๆป่ะวะตอนนี้ เราตัดเลยแล้วกัน ลาไปกับเวทที่ยิงมังกรตายหรือเปล่า โอ้โหร้อย ท่าเหมือนจะรุนแรงนะ แต่แบบ เบาจัด เดี๋ยวยิงไปไหนอะ มังกรทำอะไรอะ โอ้ แรงยังวะ เก๋เอาใหม่เอาใหม่เราเป็นนักธนูเวท ชาร์จ มันพ่นอะไรยิงไปไม่สน โอ้โหไม่สนไม่สนนะ ไม่สนนะ แม่งยิงไม่ถึง โอเค เจอเวทแรงโน้มถ่วงนี่แหละ ไอ้มังกรบ้า เฮ้ยมันพ่นอีกแล้วมันพ่นอีกแล้ว โอ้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  ไอ้หมายกูตาย แม่งเอ้ย เฮ้ยกิ้ง เกือบโดนเอาไปเจอเวทแรงโน้มถ่วงเลยเป็นไง เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะมาน้ำหมดอะเป็นไง ปีกเหรอ โดนปีกไก่ นี่ไม่ใช่มังกรนี่มันไก่ เดี๋ยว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 โอ้โหพ่นอะไรขนาดนั้น เกือบตาย ไปดี มันไล่เวทอีกแล้วมันไล่เวทอีกแล้ว หลบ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 โอ้โหหลบได้ไงวะงงเหมือนกัน นี่แน่ อ้าวอ้าวอุ้ยเดี๋ยวดาบเพิ่งเคยเจอ มังกรใช้ดาบอย่างนี้เหรอ โอ้ล้มไปดิ เจ็บไปสิ ล้มอย่างนี้ก็ต้องชาร์จ ไปไหนอย่าเพิ่งไป โอ้เวทมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่หรอก น่าจะเป็นเพราะคาถาเรา ต้องหาคาถาดีๆมาใส่โอเคลาไปจริงๆ